คลิปนี้นะคะหมอก็จะมาคุยให้ฟังนะคะว่าการรักษาในกลุ่มที่ไม่ต้องปลูกผมมีอะไรบ้าง แล้วก็การรักษาที่ต้องปลูกผมมีอะไรบ้างนะคะ กลุ่มรักษาที่ไม่ต้องปลูกผมเนี่ยก็คือมีกลุ่มพวกยาทานะคะ หรือว่ายากิน แล้วก็ฉีดกระตุ้นผม แล้วก็เลเซอร์นะคะ มีทั้งหมดประมาณสี่ตัวที่นิยมกันนะคะ ยาทาก็จะมีกลุ่มชื่อ minoxidil กับ finasteride นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นที่นิยมนะคะในการใช้ แต่ว่าข้อจำกัดก็คือถ้าบางคนผมเส้นเล็กมากๆนะคะ หรือว่าผมที่มีกรรมพันธุ์รุนแรงมากๆ หรือว่าค่อนไปทางศีรษะล้าน บางทีอาจจะยังเห็นผลได้ไม่ค่อยชัดเจน นะคะ อันที่สองก็คือเรื่องของการใช้ยากินค่ะ ยากินก็มีหลายกลุ่มนะคะ แต่ว่าที่นิยมก็จะมี finasteride minoxidil นะคะ หรือ spironolactone ซึ่งสามอย่างนี้ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยหมอก็จะมาดูว่าใครมีผลข้างเคียงจากยาตัวไหนไหม หมอก็จะพยายามปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับแต่ละคนไปนะคะ อันที่สามเรื่องฉีดกระตุ้นผมอะค่ะ ปัจจุบันก็จะมี พี อาร์ พี หรือว่า Exosome นะคะ พี อาร์ พี เนี่ยมาจากร่างกายเราคือมาจากเกล็ดเลือดเราเลยนะคะ แต่ Exosome เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการไปสกัดในห้องแลบแล้วมาฉีดกระตุ้นผมนะคะ ส่วนตัวมองว่าตัว พี อาร์ พี เนี่ยเห็นผลลัพธ์ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับค่อนข้างเยอะว่าค่อนข้างปลอดภัยนะคะ ก็สามารถฉีดได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ฉีดได้ตามความเหมาะสมที่หมอแต่ละคนเนี่ยแนะนำเลยนะคะ แต่ว่าตัว Exosome เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ตัวค่อนข้างใหม่นะคะ แล้วเราเองก็ยังไม่รู้ว่าผลข้างเคียงระยะยาวเป็นยังไงบ้าง ก็คิดว่าคงต้องลองงานวิจัยในอนาคตข้างหน้าเพื่อมายืนยันว่าตัว Exosome เนี่ยดีไม่ดีอะไรยังไงมากขึ้นนะคะ สุดท้ายคือเลเซอร์ค่ะ จะสังเกตว่าบางคนเนี่ยจะมีการใช้เลเซอร์ที่เป็นเหมือนหมวกที่ฉีดที่เอาไว้เหมือนกระตุ้นผมอะค่ะ ใส่แล้วก็ครอบกระตุ้นผมนะคะ ซึ่งอันนี้หมอคิดว่าก็เป็นส่วนเสริมนะคะ การใช้ก็ดีดีกว่าไม่ใช้นะคะ แต่ถ้าบางคนไม่สะดวกใช้จริงๆหมอก็คิดว่าเราอาจจะมีวิธีการในการปรับทั้งสี่อย่างเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยาทา ยากิน หรือการฉีดกระตุ้นผม หรือว่าเลเซอร์เนี่ยให้เหมาะสมกับแต่ละคนนะคะ บางคนอาจจะเหมาะกับแบบนึงที่เห็นผลลัพธ์ได้ดี บางคนก็จะเหมาะกับอีกแบบนึงมากกว่านะคะ ดังนั้นสิ่งนี้เพื่อความที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีหมอแนะนำให้มาคุยกับหมอก่อนว่าควรต้องใช้อะไรยังไงเราจะได้ปรับให้เหมาะกับแต่ละคนนะคะ แล้วสั่งสิ่งนี้ก็คือสามารถที่จะรักษาแบบระยะยาวได้เลย ค่ะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือการปลูกผม การปลูกผมก็คือมีเทคนิคหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดึงรากผมจากข้างหลัง เอฟ ยู อี หรือผ่าตัดเล็ก เอฟ ยู ที นะคะ ซึ่งจะเหมาะกับคนที่ไม่มีรากผมแล้วนะคะ ดังนั้นแต่ละเคสเนี่ยก็ใช้เทคนิคที่แตกต่างกันไปนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือภาพรวมของการรักษาเรื่องผมในปัจจุบันนะคะ แต่ว่าใครจะต้องรักษาแบบไหนเนี่ยหมอแนะนำว่าอาจจะต้องมาตรวจกันแบบเคส by เคส หรือว่าเป็นการ customize คือเฉพาะเจาะจงให้เหมาะกับแต่ละคนอีกทีค่ะ เพราะหลายๆคนมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนไม่เหมาะกับการกินยาตัวนึง บางคนเหมาะกับการกินยาอีกตัวนึง นะคะ ดังนั้นเพื่อผลลัพธ์ที่ดีนะคะ อย่าลืมเข้ามาหาหมอมาปรึกษากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าๆหมอลงละเอียดมากขึ้นว่ายาแต่ละตัวมีผลข้างเคียงอะไรบ้าง แล้วข้อดีข้อเสียของยาแต่ละตัวมีอะไรบ้างนะคะ ไว้ติดตามกันนะคะ ใครมีคำถามสามารถสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดเซฟทิ้งไว้นะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ